มาตรงนี้เราจะมาเที่ยววัดม่วง
มาเที่ยววัดม่วงกันนะคะ วันนี้ครูบีพามาเที่ยววัดม่วงค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
เรามาดูเป็ดตัวใหญ่กัน
เป็ดท้อง
มันเป็น เป็ดเพศหญิงมันคือผู้หญิงลูก
เป็ดท้องนะคะ
นี่เป็นตัวผู้ <laughs> เป็นผู้ชายเนาะ อันนี้เป็นเป็ดเนาะคนที่เป็นเป็ดคือคนที่ทำไมเนี่ย ทำไมเขาถึงเป็นเป็ดได้อะ
ก็คนที่ฆ่าพ่อแม่จะเป็นเปรตได้
ที่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับบุพการีใช่ไหมก็คือพ่อกับแม่นั่นเอง เช่น ชอบด่าว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มาดูตรงนี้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 เขาเรียกยมบาลเนี่ยเวลาที่เราทำผิดต้องตกนรกเนี่ย แล้วเขาก็จะมียมบาลคอยตัดสินโทษ นี่เห็นไหมถ้าเวลาเราทำผิดอ่ะ ทำชั่วผิดศีลอ่ะก็ต้องมาแบบนี้เลยเนี่ยตกนรกมียมบาลด้วย
ค่ะ ที่เขามีหนูแดงไม่ใช่
อันนี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาถึงเป็นแบบนี้เนี่ย เขาต้องทำอะไรผิดแน่เลยเขาถึงมาตกกระทะทองแดงเนี่ย
ยังจับไม่ได้นะคะเชื้อโรคนะ แต่เรามาคอยดูเข้าไป
นี่เขามีป้ายบอกลูกไปดูป้ายไปดูป้ายกัน ไปดูป้ายเขามีป้ายบอก
ครับ
เนี่ยเมื่อเป็นมนุษย์ได้สร้างเวรกรรมเอาไว้มากเมื่อตาย จึงถูกนำมาใส่กระทะทองแดง
นี่เห็นไหมเป็ดเห็นไหม
อันนั้นอะไรอะอะไรอะเขามีป้ายเขามีป้าย เมื่อมนุษย์ทรมานสัตว์นี่ไงถ้าเราฆ่าสัตว์ถ้าเราทรมานสัตว์ ให้ได้รับความเจ็บปวด เมื่อตายไป ยมทูตก็จะลงโทษโดยการใช้มีดฟัน เหล็กแหลมแทงปากเนี่ยแหละคือการทรมานสัตว์น้องขวัญ ถ้าเกิดเราทรมานสัตว์ก็จะเจอเป็นแบบนี้เลย
ใช่
เห็นไหมคะ ทรมานสัตว์
นี่คือตัวอะไรอะคะคุณแม่
น่าจะเป็นเป็ดหรือเปล่าคะดูปากมัน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
นะคะ มีหมูด้วยแล้วก็
ใช่
อุ้ยดูสินกอินทรีกำลังกินไส้อยู่แสดงว่าคนนี้ชอบฆ่าไก่ หัวมันเป็นไก่ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยอันนั้นวัว <laughs> น่า
เฮ้ย
วัว <laughs>
นี่นะคะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าชอบมนุษย์ชอบตกปลาตกกุ้งแทงเต่า เมื่อตายไปจะโดนยมทูตเอาเหล็กแหลมแทง นะชอบตกปลา อ้าวแล้วเราก็ต้องกินไม่ใช่หรอ <laughs> ลองเดินไปดูสิ
กุ้งนะคะ
กุ้งหัวเป็นกุ้งเห็นไหม
มันมีหนวดด้วยนะคะที่จริงแล้วมันมีหนวด
มันมีหนวดเหรอ
ไม่ใช่หนวด อันนี้
อันนี้หอยหอย หอย
ตรงนั้นก็จะมีเลือดหมดเลยนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เขาอุ้มลูกและโดนฟัน
อันนี้เมื่อชอบทำแท้งใช่ไหมชอบทำแท้ง
ค่ะ
แขวนคอตายก็คือฆ่าตัวตายอ่ะถ้าเกิดคนที่ผูกคอตายอ่ะฆ่าตัวตายอ่ะเนี่ย แบบเนี้ยเห็นไหมบ้าสมบัติบ้าสมบัตินะ เป็นมือปืนเป็นมือปืนเห็นไหม และเมื่อตายก็จะถูกทรมานด้วยการยืนแบกสมบัติ อันนี้ชอบทำแท้งเนาะอันนี้ผูกคอตาย อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ ชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่ พระภิกษุสามเณรเมื่อตายยมทูตจะเอามีดฟัน เลื่อยตัดมือจนได้รับความเจ็บปวดทรมานเนี่ยชอบทุบตีพ่อแม่จะเป็นแบบนี้เลยนะ ต้องได้รับโทษแบบนี้เลยนะถ้าชอบทุบตีพ่อแม่เนี่ยนะ
เอาผ้ามาพัน
โอ้น่ากลัวเนี่ยเห็นไหมใครที่ชอบแบบเอามือมาตีพ่อตีแม่น่ะ ที่ชอบเห็นไหมเนี่ยเตะพ่อเตะแม่เนี่ยเป็นแบบนี้เลยจะต้องโดนเอาเลื่อยมันเลื่อยมือดูทางนู้นสิ ไปดูทางนู้น อันนี้เขาบอกว่าเมื่อมนุษย์ชอบโกงหลักเขตที่ดินเมื่อตายไปก็ต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดินของตัวเอง
คนนี้หล่อมากเลยนะคะ
ที่ไปโกงออกมา คนนี้หล่อเหรอ <laughs> คนนี้หล่อเหรอ
คนนี้เหมือนสาวมากเลยค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงไงลูกมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงไงคะ อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ เมื่อเขาเป็นมนุษย์นะชอบทำความเจ็บป่วยให้กับคนอื่น ด้วยมีดหอกขวานเมื่อตายไปจะนำตัวมาทรมานเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราชอบทำร้ายคนอื่นใช่ไหม ทำร้ายคนอื่นเนาะก็จะโดนทรมานแบบนี้เลย อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูอันต่อไปอันต่อไป
โอ้โห เส้นผมของเฟย
เฮ้ยโดนดึงตัดลิ้นน้องขวัญเห็นไหมน่า โดนตัดลิ้นด้วย อันนี้เมื่อทำบาปเป็นมนุษย์ชอบด่าพระภิกษุสามเณรเมื่อตายยมทูตก็จะเอาเหล็กแหลมดึงลิ้นออกมาทรมาน เฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าต้นงิ้วลูกนี่ เขาเรียกว่าต้นงิ้วเกิดจากเพราะว่า เราชอบเป็นชู้ คบชู้สู่ชายเนาะผิดศีลด้วย
นี่เห็นหมาไหมคะ
นะคะ โดนปีนต้นงิ้ว
นี่นะคะ
อุ้ยโดนหมากัดด้วยค่ะ
ตัวนี้เหมือนหมาที่บ้านพี่นะพี่อยากให้นะ
<laughs> หมาเหมือนหมาอะไร
มันเหมือนโก้มากเลยค่ะ
อ๋อ
มาที่บ้านพี่อยากให้
นี่เมื่อเราผิดศีลเนาะ มีคบชู้ประพฤติผิดในกาม
มีผู้หญิง
ก็จะโดนปีนต้นงิ้ว อันนี้คือคนที่แบบว่าโกงอิฐโกงดินโกงทรายฉ้อราษฎร์บังหลวงเนาะก็คือแบบโกงเงิน ของหลวงเงินแผ่นดินงง พวกนี้ก็จะโดนทำโทษด้วยเห็นไหม น่ากลัวไหมลูก
กลัว
น่ากลัวเนาะ ชอบวางเพลิงอันเนี้ยตามสถานที่ต่างๆ
อันนี้คือคนยังไม่ไหม้นะคะแล้วอันนี้คือคนไหม้แล้วอันนี้คือคนยังไม่ไหม้นะคนผู้หญิงคือคนยังไม่ไหม้ คนนี้ คนผู้ชายคือไหม้แล้วนะคะ
อันนี้เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะคะพระลักษมณ์พระราม พร้อมด้วย วานร18มงกุฎได้ทำศึกทศกัณฐ์แย่งชิงนางสีดา อันนี้เป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์
ใช่ค่ะ
รามเกียรติ์เป็นวรรณคดีค่ะลูกเป็นวรรณคดีไทย
ค่ะตัวนี้ค่ะ
อันนี้เป็นหุ่นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พระนเรศวร ตอนทำสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชานะคะ
ให้ใคร
เขาเรียกนางเงือกนางเงือก เป็นวรรณคดีไทยเหมือนกันลูกอันนี้เขาเรียกว่า ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรนางเงือก อันนี้เขาเรียกว่าฤาษีพระอภัยมณีหนุนเป่าปี่อยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกมีลูกด้วย
ดูพี่เขาทำอะไร
เขาเล่นดนตรีอ่ะ
ใช่เขาเล่นดนตรีอะไร นี่นะคะ น่ารัก นี่ไง ขอภาพเด็ก
อ๋อขุนแผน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 แสนสถาน ขุนแผน
เขาเด็กน้อยนะคะ
แล้วก็ลำไปเลยลำไปเลย
นี่นะคะอันนี้คืออะไรล่ะคะ
เทวดา น่าจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าทรง ประชุมกับเทวดาเพื่อปรึกษาหารือกัน เป็นหนึ่งในพุทธกิจของพระพุทธเจ้าลูก
ใช่
เป็นหนึ่งในพุทธกิจของพระพุทธเจ้า จะมีช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเขามาคุยกับเทวดาประชุมปรึกษาหารือกัน โอ้ยเต็มหน้าแม่เลย <laughs> เขาอย่าไปใกล้ๆ โอ้ดูปลาเต็มเลย
มันชอบกินอาหารแบบนี้ ไปเจ้า เฮ้ย พี่ไก่อ่ะ พี่ได้หาให้อาหาร
ไปใกล้ๆดิเหมือนกลัวเหมือนกลัวยืนไกลอยู่น่ะ เสียวเสียว
ยังมีไหม ยังมีไหมนางปลา
โอ้โห
ยังมีไหมยางปลาข้ามาหาคุณแล้ว
<laughs>